ประวัติลูกรักพระเจ้าจางวอนยอง IVE เป็นชื่อที่หลายคนที่ติดตามวงการเคป๊อปน่าจะรู้จักไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับของวง IVE หรือไม่ก็ตามเพราะความโด่งดังและความสวยของเธอเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของคนเกาหลีและคนทั่วโลก แต่ไม่ใช่แค่ความสวยของเธอเท่านั้นที่ทำให้เธอเป็นที่รักของคนมากมายเหตุผลที่จางวอนยองควรได้เป็น ไอ ที Girl แห่งชาติเกาหลีคนต่อไปมาให้พิจารณากัน ประวัติจางวอนยอง IVE ชื่อ จางวอนยอง จางวอนยัง วันเกิด สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ สัญชาติ เกาหลีใต้ บ้านเกิด โซล เกาหลีใต้ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม กรุ๊ปเลือด โอ จางวอนยองความสวยจากเชื้อสายลูกครึ่ง จางวอนยองไม่ได้มีเชื้อสายเกาหลีใต้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสวยอันโดดเด่นของเธอมาจากเชื้อสายไต้หวันที่มาจากทางคุณพ่อที่เป็นคนไต้หวันเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารจีนรุ่นที่สามในกรุงโซลดังนั้นจะเรียกว่าวอนยองเป็นลูกครึ่งเกาหลีไต้หวันก็น่าจะไม่ผิดนัก วอนยองมีพี่สาวหนึ่งคนชื่อจังดาอาซึ่งเดบิวต์เป็นนักแสดงตามน้องสาวเข้าวงการบันเทิงไปแล้วเรียบร้อยสังกัด Starship เหมือนกันอีกด้วยเรียกได้ว่าหน้าตาดีกันทั้งบ้านจริงๆไม่ใช่แต่หน้าตาแต่จางวอนยองยังโดดเด่นในเรื่องของการเรียนแม้ว่าสุดท้ายแล้วเธอจะไม่ได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยเพราะเธอต้องการทุ่มเทเวลากับการเป็นไอดอล แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้จางวอนยองเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีมากทั้งวิชาภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ จางวอนยองก่อนที่เธอจะเปลี่ยนมาเรียนแบบ homeschool ออกจากโรงเรียนมัธยมต้นยงกังสอบวัดคุณสมบัติในปี สองพันสิบเก้า และเรียนจบจากโรงเรียน School of Performing Arts หรือในปี สองพันยี่สิบสาม หากได้ติดตาม vlog และคอนเทนต์ต่างๆของวอนยองจะเคยได้ยินวอนยองพูดภาษาอังกฤษบอกได้เลยว่าสำเนียงดีมากจริงๆหลังจากเป็นเด็กฝึกอยู่ค่าย Starship Entertainment วอนยองกับอันยูจินได้เป็นตัวแทนเด็กฝึกของค่ายไปแข่งในรายการ Produce สี่สิบแปด จนสุดท้ายวอนยองได้ตำแหน่งอันดับหนึ่งของรายการและได้เป็น center ของวง ไอ แซด วัน รับตำแหน่ง center แห่งชาติจากการโหวตของแฟนๆทั่วประเทศการันตีถึงความนิยมของวอนยองได้เป็นอย่างดีตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์ หลังเดบิวต์ในวง ไอ แซด วัน วอนยองก็ทำหน้าที่ center ของวงได้เป็นอย่างดีมีพัฒนาการที่ดีขึ้นทั้งร้องทั้งเต้นแม้ว่าอายุยังน้อยแต่เป็นที่จับตามองมากว่าหลังจากหมดเวลาของวง ไอ แซด วัน แล้วจางวอนยองจะเดบิวต์เป็นศิลปินในวงไหน เมื่อวอนยองเดบิวต์อีกครั้งในฐานะสมาชิกวง IVE ร่วมกับอันยูจินและเด็กฝึกของ Starship วง IVE ก็โด่งดังและเป็นที่สนใจของแฟนๆตั้งแต่เพลงแรกจนถึงปัจจุบันด้วยเพลงของวงที่ติดหู performance ที่สวยงามวงครบเครื่องทั้งร้องเต้นหน้าตาเพลงฮิตและภาพลักษณ์ที่ดีทำให้ IVE ขึ้นแท่นเกิร์ลกรุ๊ป gen สี่ที่โดดเด่นที่สุดวงหนึ่งเลยทีเดียว ทางด้านของวอนยองยิ่งเดบิวต์ก็ยิ่งฮอตงานพรีเซนเตอร์ไหลมาเทมาไม่หยุดงานแฟชั่นถ่ายแบบร่วมงานอีเวนต์ไม่ขาดสายลูกรักช่างภาพที่สำคัญงานพิธีกรรายการ Music Bank และงานประกาศรางวัลต่างๆก็ทำหน้าที่ร่วมกับศิลปินรุ่นพี่ในวงการได้ดีพูดจาฉะฉานคล่องแคล่วเรียกได้ว่าเป็นเด็กอายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีที่เก่งเกินอายุจริงๆไปมากครบเครื่องเหมือนเกิดมาเพื่อเป็นไอดอลจริงๆหากจะติดว่าวอนยองโดดเด่นกว่าเพื่อนๆในวงจนอาจเป็นปัญหาอิจฉากันในวงได้นั้นสมาชิกเอลยืนยันว่าวอนยองเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีอารมณ์ดีมีความมั่นใจในตัวเองและคอยส่งกำลังใจให้เพื่อนๆในวงคอยชมเพื่อนๆในวงอยู่เสมอไม่แปลกใจเลยว่าทำไมวอนยองถึงไม่มีปัญหากับเพื่อนๆในวงแถมเพื่อนในวงยังรักเธอสุดๆ หากคิดว่าวอนยองรับงานเยอะๆแล้วจะมีอาการเหนื่อยให้เห็นขอบอกเลยว่าไม่มีทางแม้ว่าเธอจะโดนค่อนขอดไปบ้างว่าผอมเกินไปในบางช่วงแต่เธอยืนยันว่าเธอสบายดีและดูแลตัวเองให้สุขภาพดีอยู่เสมอวอนยองเต้นและแสดงบนเวทีเต็มที่ทุกครั้งตอนที่เป็นพิธีกรก็พูดได้คล่องแคล่วเพราะทำการบ้านกับสคริปต์เป็นอย่างดีรวมถึงสปิริตในการทำงานสูงเมื่อตอนที่ถ่ายทำ เอ็ม วี ไอ เอ เอ็ม แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บจนต้องเย็บแผลไปเจ็ดเข็มแต่เธอยังกลับมาถ่ายทำต่อจนจบสมบูรณ์เป็นไอดอลที่มีความรับผิดชอบสูงตั้งแต่อายุยังน้อยจริงๆจางวอนยองกำลังก้าวเข้าสู่การเป็น ไอ ที Girl ของเกาหลีใต้จากการเป็นพรีเซนเตอร์และ brand ambassador ให้กับแบรนด์ต่างๆมากมายทั้งในเกาหลีและแบรนด์ดังระดับโลกทั้ง Innisfree Kitsch Miu Miu Cosfis Hopper Christine Eder Fred และอีกมากมาย จากเหตุผลดังกล่าวจึงทำให้จางวอนยองเป็นที่น่าจับตาว่าเธอจะกลายเป็น ไอ ที Girl หรืออาจจะเป็นน้องสาวแห่งชาติเกาหลีคนต่อไปหรือไม่แต่ที่แน่ๆด้วยรูปร่างหน้าตาภาพลักษณ์และทัศนคติในการทำงานที่ดีแบบนี้รับรองว่าอนาคตของวอนยองในวงการบันเทิงเกาหลีไปได้สวยอีกหลายปีแน่นอนเพราะนี่เพิ่งจะเริ่มต้นของจางวอนยอง IVE ลูกรักพระเจ้า